ครับสวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับผมจะพาแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปเที่ยวที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับอยู่ที่ ทิวผาคาเฟ่นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ครับที่สวยงามของอำเภอเกษตรสมบูรณ์กันครับ
เจนี่อยู่ไหนเอ่ย
ครับนี่ก็คือทางเขานะครับ บรรยากาศนะครับสวยงามนะครับ ขายอาหาร ครับหลากหลายครับอาหารตามสั่งก็มีครับพวกเครื่องดื่มต่างๆครับ ตรงด้านล่างนะครับก็จะเป็นซุ้มอาหารนะครับต่างๆนะครับ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็ นั่งกินอาหารนะครับ
เมื่อกี้เอาขาไปโดนน้ำขาที่ขาเปียก เพราะว่าน้ำมันน้ำมันไหลอ่ะ ตั้งโคโน่ อะไรเช่นอยู่ในโคโน่ ไหนแกบอกว่าห้ามเข้าโคโน่ ไหน เออแล้ว มันถ่ายรูปกันกัน ถ่ายรูปกับหนูก่อน
ถ่ายรูปกับหนูก่อน ถ่ายรูปกับหนูก่อน
ถ่ายรูปกับหนู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชมพู่ไม่เอา
เอาใหม่
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น
แค่สามคนได้แค่สามคนและ อยากไปทุกที่ที่ชอบ
นั่นก็คือบรรยากาศนะครับที่เข้ามาเที่ยวในมือนี้นะครับ อยู่ที่ ทิวผาคาเฟ่นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอยากจะมาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับที่ทิวผาคาเฟ่นะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ